สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ มาพบกับแอดมินเกมนะคะ รถด้านหน้าเนี่ยนะคะที่นำมาเสนอเนี่ยให้ชมเลยนะคือก็แน่นอนนะคะน้องเกมจะพามารีวิวให้ชมกันนะคะคันนี้ขอแนะนำอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Mitsubishi ATTRAGE เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ล้อมรอบไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ ตาไฟดวงใหญ่มากๆนะ ส่วนล้อของเขาก็เป็นล้อเดิมๆนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะคะ จากศูนย์มิตซู สภาพยางเกรด เอ นะ พร้อมใช้งานเลย นี่นะคะ แล้วก็ยังแถมให้นะคะสำหรับกันสาดอีกหนึ่งชุดนะคะ ทั้งสี่ประตูเลยนะคะ แล้วก็มือเปิดเนี่ยนะคะกับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสวยๆเดิมๆสไตล์แบบว่าเทียบป้ายแดงอ่า นี่นะคะสำหรับทางด้านท้ายนะคะ แน่นอนเลยด้านท้ายของเขามาพร้อมกับ โลโก้นะคะมิตซูแล้วก็โลโก้รุ่น ATTRAGE แบบนี้นะคะ ตาไฟนะคะเดี๋ยวให้ชมตาไฟท้ายตาไฟท้ายเนี่ยนะคะ สวยเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเบรกไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ สไตล์เดิมๆของ ATTRAGE คันนี้ใครที่แบบว่าชอบส่งสบายๆนะคะ ส่ง ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทก็ต้องเข้ามาชมนะคะ รีวิวอันนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบหรือว่าติดตามนะคะ การรีวิวของแอดมินเกมเนาะขออนุญาตแล้วกันนะคะ กดติดตามกด Subscribe ไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการเคลื่อนไหว หรือถ้าเกิดว่าเข้ามาชมนะคะ ก็กดไลค์ให้แอดมินก็ได้นะคะ จะได้ชมรถสวยๆ แล้วก็ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน สำหรับภายในนะคะ มาพร้อมกับการปรับกระจกหน้าต่างด้วยระบบไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็ระบบไฟฟ้าเช่นกันนะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มเปิดปิดนะคะ ระบบกันล้อถลายลื่นนะคะ พวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่วงพวงมาลัยเลย มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กให้หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ทางด้านฟังก์ชันเนี่ยขออนุญาตเข้าไปนั่งแล้วกัน จะได้รีวิวให้ชมกันแบบว่าจะๆเลยนะ ถึงพริกถึงขิงนะคะ ขออนุญาตวางตำแหน่งนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็
ราย อยู่ใน state quarantine ทั้งสิ้นค่ะ
นี่นะคะ
มาจากอียิปต์สี่รายซาอุดีอาระเบีย
หน้าจอทัชสกรีนได้นะคะ
สิบรายและญี่ปุ่น
แล้วก็ตรงนี้
หนึ่งรายนะคะ
กดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ
ส่วนปัญหาความ
ที่วงพวงมาลัยเลยแผงควบคุมเครื่องเสียงด้านซ้ายมือ ปรับเปลี่ยนโหมดได้นะคะ รองรับการรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะคะ การที่เราจะรับสายวางสายเนี่ยนะคะ เราต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะคะ เป็นบลูทูธอันนี้สามารถกดเข้าไปปุ๊บ เชื่อมต่อ Connect กับโทรศัพท์นะคะ พอ Connect ปุ๊บนะคะ จอแสดงผลจะขึ้นมาทางด้านหน้าจอนี้เลยนะคะ เราก็สามารถกดรับสายวางสายได้ถ้าเกิดว่ามีสายเรียกเข้าเข้ามานั่นเองนะจ๊ะนี่ให้ชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ รองรับการอ๋อขออภัยค่ะ นี่รองรับการเล่นวิทยุนะคะ ยู เอส บี แผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม หรือว่าจะเป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ ก็เล่นได้ โทรศัพท์มือถืออย่างที่โดดไปเมื่อกี้เนาะ ก็จะมีการโทรเข้าโทรออกนะคะ การรับไม่ได้รับสายหรือว่าการโทรออกเป็นรายชื่อ เป็นสั่งการด้วยเสียง หรือว่าแป้นกดอะไรอย่างนี้นะคะ มีให้หมดเลยนะคะ บอกได้เลยว่าตั้งค่าง่าย ส่วนภาษาไทยภาษาอังกฤษเราสามารถ setting ได้นะคะ เป็นแบบภาษาเนาะเลื่อนลงมานะคะ นี่ กดค้นหาได้นะคะ นี่เลยตั้งค่าได้นะคะสำหรับการตั้งค่าต่างๆเนาะนี่นะคะ เอาแหละเล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันเนาะสำหรับด้านแอร์นะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ แบบ manual เลยความเย็นการระบายของช่องแอร์หรือว่าการกระจายของแอร์ระดับความเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนได้เนาะสำหรับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ มีมีเบรกมือ แล้วก็ทางนี้มีช่องมีช่องวางแก้วน้ำให้หนึ่งช่องนะคะ สไตล์เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะคะสำหรับเลขไมล์การใช้งานนะคะ นี่นะคะสำหรับเลขไมล์การใช้งานเนาะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าเลขไมล์เดิมๆ ไม่มีการกรองไม่มีการสลับสับเปลี่ยนแน่นอนนะคะฝากไว้ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับ Mitsubishi ATTRAGE เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ รถปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนเดือนละ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาท ใครสนใจก็สอบถามพูดคุยรายละเอียดก็ได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เรามีทีมงานคอยตอบแชทอยู่ตลอดเวลานะ หรือว่าจะโทรเบอร์ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ห้า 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 แปด นะคะ รายละเอียดติดต่อได้ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ มีทุกช่องทางแน่นอนสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะคะ น้องเกมก็ต้องขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คอยติดตามนะว่าจะมีรถสวยๆอะไรมานำเสนอให้ชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ